หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดประสบการณ์ตำนานเรื่องสยองขวัญกันนะครับ
ตำนานผีผู้ตา
ผีอะไรนะ
ผีผู้เช้า
ผีผู้สาว น้องๆครับคิดเรื่องมันมีอยู่ว่า
มีคนตาย
มีคนตาย
และคนอีกคนก็เอาเกลือมาใส่
เอาเกลือมาใส่ เฮ้ย นี่มัน
วิธีทำมัมมี่
วิธีทำมัมมี่นี่นา นี่เป็นประวัติเรื่องจริงนะครับน้องๆ ไม่ใช่เรื่องตลกเรื่องสมมุตินะครับ นี่คือเรื่องจริงเลย เราใช้เกลือมาใส่ในร่างของผู้เสียชีวิต แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็เอาผ้ามาห่อ
เฮ้ย เอาผ้ามาห่อ
ให้เหลือแต่จมูกกับตา
เหลือจมูกกับตาไว้ทำไมครับ
เอาให้มอน
เอ้า เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาต้องมองด้วยเหรอ
เขาจะทำด้านใหม่เขาจะทำให้มีชีวิตอีกรอบ
อ๋อ แล้วยังไงต่อครับทีนี้
แล้วก็เอาไปที่พีระมิด
เอาไปที่พีระมิด
มีคนมาที่พีระมิด
มีคนมาที่พีระมิด นี่คือเวลาผ่านไปหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
นักท่องเที่ยว น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว
ผ่านไปหลายร้อยหลายพันปีแล้ว ก็มีคนเข้ามาในพีระมิด เข้ามาทำอะไรครับ
เขามาเก็บเพชร
มาเก็บเพชร แล้วอย่าบอกนะว่าเขาเจออะไรครับ
และพีระมิดมันจะ รุนตก
เฮ้ย โลงศพของมัมมี่ แล้วเลือดเนี่ยก็หยดไปใส่มัมมี่ ทำให้มัมมี่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เฮ้ย น่ากลัวสุดๆ เอาไป7กะโหลก ว้าว ต่อไปเป็นเรื่อง
มันมี
ประวัติผีที่พี่นายรู้จักบ้างครับ พี่นายรู้จักผีอะไรบ้างครับ
ผู้ชาย
ตาม่วง
ผีตาโม่ง เดี๋ยวเรามารู้จักผีตาโม่งไปพร้อมกันเลย
ผีตาม่วงมันจะตาม่วง
มันจะตาโม่ง
มันตัวม่วง
เหมือนตัวโม่ง ตัวโม่งเนี่ยเป็นตัวอ่อนของยุง
ใช่
ตาโม่งเป็นยังไงครับ
ตาโม่
ตาม่วงคือตัวที่มันจะเป็นมีตาใหญ่ๆ
โอ้ตาใหญ่นี่เขาเรียกตาโม่งเหรอ
แล้วก็
ไม่กี่ตา
ตาเป็นสีขาวแล้วก็มีจุดสีดำ
ตาเป็นสีขาว มีจุดสีดำเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมด เหมือนตาแมลงวัน
ไม่กี่ตาไม่กี่ตา
มีกี่ตา มีกี่ตา
หนึ่งตา
เฮ้ย มีตาเดียว ผีตาโม่ง มีตาเดียวตาใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะครับน้องๆ แล้วก็มีจุดดำๆดำๆอยู่เต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่ภาพปลอม
น่ากลัวมากครับน้องๆ เอาไป7กะโหลก ต่อไปเรามาฟังเรื่องเล่าของพี่ดีกันครับเรื่องนี้แนะนำให้น้องๆนะครับอย่าฟังคนเดียวนะครับเพราะว่ามันน่ากลัวมากเริ่มเลยครับพี่ดี
ผีจิ้งจก
ผีจิ้งจก
ใช่
ฟังดูจากชื่ออาจจะไม่น่ากลัวนะครับน้องๆเรามาเริ่มกันเลยครับผีจิ้งจกเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
มันจะเป็นตัวแบบ
กิ้งก่า
คือหัวมันจะเป็นเหมือนจิ้งจกใช่ไหม
หัวเป็นจิ้งจก
แต่ปากมันจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยผีโมโม่
ไม่ใช่ผีจิ้งจก
ผีจิ้งจกแต่ว่าปากเป็นเหมือนผีโมโม่
ใช่แล้วตาก็เป็นผีโมโม่
ตาใหญ่ๆเหมือนผีโมโม่
ก็ คือ
แต่ว่า
เหมือนหน้าเหมือนผีโมโม่แต่ว่าเป็นสีเขียวแต่ขามันอ่ะจะมีหางมันจะมีหางแล้วมันก็จะมีขีบ
ที่ขา
เฮ้ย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 ไฟดับเฮ้ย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 ทุกคนเงียบก่อนเงียบก่อน ทำไมไฟดับ ไฟดับอีกแล้ว
เงียบก่อน
เวลาเรา
เงียบก่อน
เล่าเรื่องผีทีไรอ่ะ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
ไฟมันชอบดับทุกทีเลยอ่ะ
ป้าแฟชั่นแฟชั่นแฟชั่น
เงียบก่อน
ขุนเขาไฟโทรศัพท์ขุนเปิดไฟได้ไหมครับเปิดไฟได้แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปซ่อมไฟข้างบนบ้านกันข้างบนบ้านมันจะมี ตู้ control อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปต้องไปซ่อมไฟกันอยู่ๆไฟก็ดับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเด็กๆถอยมานี่ก่อนถอยมานี่ก่อน เฮ้ย เมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ้าม่านสั่นอีกแล้วอะ เฮ้ยขยับไม่หยุดเลยอะ เอาไงดีอะเด็กๆอะไรนะ
นั่นคือลมพัด ลมพัด
หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ลมพัดถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่าปะเอ๊ะใครเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ทำไมลมมันพัดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยหลบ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 เด็กๆหลบหลังโซฟานี่ก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ เห็นเหมือนป้าไหม เมื่อกี้เห็นเหมือนป้าไหม
เห็น
มันเป็นหน้าคนนะขุน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนคุณมาหลบ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหลบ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 เฮ้ย เห็นไหมเมื่อกี้มันเป็น หน้าคนน่ากลัวมากเลยเด็กทุกคน
น่ากลัวมาก
น้องๆ เดี๋ยวนะ เฮ้ยใครอะ ลิ้นเขายาวๆไหม
ยาวสีเขียวด้วย
ยาวสีเขียวหรือว่า มันจะเป็น
เห็นไหมหนูบอกแล้วผีจิ้งจกไงผีจิ้งจกที่หนูบอกไง
ผีลิ้นยาว จริงป่ะพี่ดี
จริง
มันเป็นลิ้นแบบนี้หรอ
ใช่ที่หนูบอกลิ้นสีเขียวอ่ะ
แบบนี้ได้ป่ะพี่ดีว้าย หลบหลบ เขาหลบหลบแล้วทุกคนหลบหลบทุกคน หลบนะหลบหลบหลบเฮ้ย น้องๆมันน่ากลัวมากอะ ลิ้นเขียวๆ ผีโมโม่ผีจิ้งจกแน่เลย เฮ้ย มาได้ไงวิ่งแย่แล้วครับ แย่แล้ว โอ้โหน้องไนล์แบบหลบอยู่ด้านหลัง เยี่ยมมากครับโอ้ยจะโดนแน่โดนแน่เฮ้ย แอบ อุ้ย แย่แล้วครับ สถานการณ์ไม่ดีเลยตอนนี้ทุกคนหลบกันหมดแล้วทุกคนน่าจะปลอดภัยน้องไนล์หลบเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เห็นไหมเฮ้ยทุกคนเห็นไหมครับ เฮ้ย
เข้ามาก่อน
คุณเขาขี่ผี เฮ้ย เอาไงดีน้องไนล์ไปช่วยน้องไหมไปช่วยน้องไปช่วยน้องแย่แล้วครับทุกคนจับผีเลยจับผีเลยครับจับผีเลยครับ
อาลิสอามาจัง
มาทุกคนจับผีจับผีจับผีเลยครับโอ้ยผีลิ้นยาวผีลิ้นยาวจริงด้วยจับไว้จับไว้จับไว้ครับจับไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผีตัวนี้ทำไมหลบเก่ง ผีตัวนี้ทำไมหลบเก่งเฮ้ย
พี่ดิจิตอล
มันจับพี่ดีไป มันจับพี่ดีไป ผีลิ้นยาวจับพี่ดีไป ขุนเขา ไหวไหมเฮ้ย เฮ้ยขุนเขาก็โดนขุนเขาก็โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องไนล์ไปช่วยน้องน้องไนล์ไปช่วยน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องไนล์ถูกดึงน้องไนล์ถูกดึงเข้าไปเฮ้ย เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว เฮ้ยมานี่มานี่คุณมานี่มานี่ เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างขุน
ก็เป็นยิ้มยาว
ลิ้นยาวยาวสีเขียวใช่ไหม
สีเขียว
เฮ้ย คุณรอดมาได้คุณจะต้องเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟังรู้ไหมเพราะว่าหุยมันน่าตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวหนูไปหาเพื่อนเดี๋ยวหนูไปช่วย
ไปไหนอีกแล้วอ่ะ ไปช่วยพี่ดีไปช่วยพี่ดีเดี๋ยวว้าย จับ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 เลยจับเลยครับรอบนี้อย่าให้หลุดครับจับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ย จับได้แล้วครับทุกคนตอนนี้จับได้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปหาหม้อไปหาหม้อมาจับผี เอาหม้อคุณไปเอาหม้อมาคุณไปเอาหม้อมา
หม้อมาแล้วป๊าหม้อ
หม้อมาแล้วหม้อมาแล้วเอาผีลงหม้อเลยครับเอาผีลงหม้อเลย
กอง น้ำมัน
เอาผีลงหม้อเลยครับ เร็วๆทุกคนช่วยกันช่วยกัน
ป๊า อีกแล้ว ติดเชื้อติดเชื้อ ติดเชื้อแล้วป๊า
เฮ้ย
ทำไงดี
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราเป็นผีลิ้นยาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยุดหยุดหยุดป๊าป๊าหยุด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 ป๊าป๊า
ไฟเปิด ไฟเปิด
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไฟเปิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน นี่มันหมามีนี่นา
ให้แล้ว
แล้วคุณไปเอาผีลิ้นไปเอาลิ้นยาวมากินเดี๋ยวก็เป็นผีลิ้นยาวจริงหรอกนะ
อันนี้มันเป็นเยลลี่ขนมลิ้นยาวป๊าป๊า
นี่ดูมามีจับไว้
ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผ
นี่ดูนะ
ี
โอ้ลิ้นยาวลิ้นยืดลิ้นยืดยาวจริงเลย
เดี๋ยวมันจะเค็มแล้วนะเนี่ย
อ๋อมันเป็นแค่ขนม
แกเป็นอะไรกันเนี่ย
หุยเล่าเรื่องผีมัน halloween นะสิมามีเพราะว่ามันใกล้ halloween แล้วเขาเลยเอาเรื่องประวัติเรื่องผีมาเล่ากันสนุกสนุก
อ๋อสรุปแล้วก็ใกล้วัน halloween แล้วน้องๆรู้จักผีอะไรกันบ้างคะเดี๋ยวเราจะมาพูด ชื่อผีกันดีไหมป๊าป๊า
เด็กๆรู้จักผีอะไรกันบ้างครับพี่รู้จักผีอะไรบ้าง
เด็กๆรู้จักอะไร
เดี๋ยวเราจะจับเวลา3 วินาทีนะต้อง ไล่ไปจากพี่หนูดีแล้วก็ขุนเขาแล้วก็น้องไนล์นะ
อ่ะ
ขอสองตัว
แล้วก็มามี
ขอสองตัว
เอาทีละตัวทีละตัวครับวนไปเรื่อยๆ
อ่ะทีละตัวทีละตัว อ่ะ จับเวลา
จิ้งจก
ผีจิ้งจกตืด
ไม่มีไม่มีอ่ะ
เอ้าผีมัมมี่
ผีมัมมี่
อ่ะ
ผี
หนึ่ง
กระสือ
ผีกระสือ
อ่ะ ผีปอบผีปอบ
ผีกระทง
หนึ่ง
ผีกระจกตืด
หาง
สอง
ผีกระหัง
ผีกระหัง
หนึ่ง
เอาหมดเวลาหมดเวลา
ผีหยิบ
ตืด
ผีตามืดผีชุดดำในที่หยดผีชุดดำในที่หยด
ผีชุดดำอ่ะผีชุดดำ
ผีชุดเขียว
หนึ่ง
มีตามืด
สอง
ผีตาโม่ไม่มี
ผีกระสือ
ซ้ำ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 
ผีกระหังผีกระหัง
ซ้ำซ้ำ
โอ้ผี
ตื
ผีลำผีลำผีลำ
ดโห
ผีลำผีลำ
เอาผีนางรำผีนางรำ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเรื่องผีเนี่ยเขาเอามาเล่ากันสนุกสนุกนะไม่มีจริงไม่ต้องกลัวนะครับทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะแต่งตัวเป็นผีค่ะ
ธีมวัน
ผี
halloween
วันนี้ตอน7 โมงเช้า
เราจะไปเคาะบ้านแต่ละคน
อ่ะถ้าเกิดว่าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง
หนูดีทีวี
หนูดีเกมเมอร์
ภูเขาทีวีอันนี้มานี่มาเนี่ยพี่โอ้น้อยเฉิด
บ๊ายบาย
ได้แล้ว